นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโม ข้าพเจ้าจะไหว้ พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ องค์ที่ 1 ชื่อว่า พระกะกุสันโธ องค์ที่ 2 ชื่อว่า พระโกนาคะมโน องค์ที่ 3 ชื่อว่า พระกัสสัปโป องค์ที่ 4 ชื่อว่า พระโคตโม องค์ที่ 5 ชื่อว่า พระศรีอริยเมตไตรโย เมื่อจิตดับไป ขออย่าได้ไหลหลง ตั้งจิตจำนง จงใจพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วออกจากบ่วงมาร ขอให้พบพระเมตไตร ขอให้ไกลจากมาร พระเกตุ พระแก้ว พระจุฬามณี พระศรีสรรเพชญ์ พระองค์เสด็จเข้าสู่พระนิพพาน พระพุทธเจ้าท่านสั่งไว้ว่า ให้ภาวนา ทุกขัง อนิจจัง อนัตตาติ วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเน สุปะติฏฐิตัง สารีริกธาตุ มหาโพธิง สะกะลัง สะทา